ครับกูรูเอมมี่ Channel ก็ขอกราบสวัสดีนะครับในต้นเดือนตุลาคมวันมหามงคลนะครับของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับนั่นคือเทศกาลกินเจนะครับกิ่วอ้วงเส้งหวยนะครับช่วงนี้นี่จะเป็นเทศกาลที่คนจีนเนี่ยจะต้องถือศีลบำเพ็ญพรตถือศีลกินเจนะครับแล้วก็ วันนี้ก็จะเป็นวันก่อนที่จะเป็นวันชิวอีกชิวอีกก็คือวันพระวันกินวันที่ กินเจวันแรกถ้านับนะแต่จริงๆแล้วชาวจีนเนี่ยเขาจะมีการล้างท้องก่อนล่วงหน้าในสามวัน นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยก็จะถือเป็นวันก่อนวันชิวอีกก็จะเรียกว่าอัญเชิญกิ้วอวงฮุกโจ้นะครับเทพนพเคราะห์ราชาทั้งเก้าดวงนะครับแล้วก็องค์หนำซิงปักเต้านะครับองค์จูแซเหนียเนียแล้วก็องค์ทีติแปะบ้อแล้วก็เทพเจ้าที่สำคัญของโรงเจนั้นๆเนี่ยลงมาสถิตที่ศาลเป็นเวลาเก้าวันนะครับเก้าวันเก้าคืนนับแต่มหามงคลจากนี้พี่น้องชาวจีนก็จะถือศีลบำเพ็ญพรตขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ตัวเองโชคดีนะครับสุขภาพแข็งแรงตลอดไป เป็นเทศกาลเพื่อสุขภาพอย่างแท้จริงเดี๋ยวเรามานมัสการกิ่ววงฮุกเจ้าแล้วก็มาชมช่วงเทศกาลแห่งความ เป็นมงคลตามโรงเจที่ต่างๆที่อาจารย์เอมมี่จะพาทุกท่านไปนะครับแล้วก็หลังจากนี้จะมีคลิปมากมายเลยที่เราจะไปตามโรงเจศาลเจ้าต่างๆในช่วงเทศกาลกินเจ วันนี้เดี๋ยวเรามาชมพิธีการเชิญเจ้าหรือที่เรียกว่าเฉียแก่ฮุกโจ้นะครับการเฉียแก่ก็คือการอัญเชิญเทพเจ้าจากฟากฟ้าลงมาประทับที่ศาลเจ้านะครับเป็นเวลาเก้าวันเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับว่ามีองค์อะไรกันบ้างนะครับ ครับบริเวณนี้ก็จะเป็นส่วนด้านในสุดของศาลเจ้านะครับซึ่งศาลเจ้าที่นี่คือโรงเจบ้วนชุนตัวนะครับที่สะพานกรุงเทพนะครับเป็นโรงเจที่มีอารยธรรมของคนจีนที่เรียกว่าศิลปะงดงามมากนะครับฝีมือชั้นครูเลยตู้ตู้พระ แล้วก็ องค์เทวรูปเนี่ยเก่าแก่มากนะครับเรียกว่า หาดูได้ยากในกรุงเทพสถานที่หนึ่งนะครับ ตรงด้านหน้านะครับก็จะเป็นองค์เทพนพเคราะห์ราชาทั้งเก้าพระองค์นะครับและด้านบนสุดก็จะเป็นพระมารดาแห่งดวงดาวนะครับเต่าเล่าห่วงกุงนะครับ เทพนพเคราะห์ราชาก็จะมีพระจันทร์พระอังคารพระพุธพระฤหัสพระศุกร์พระเสาร์ พระอาทิตย์นะครับพระเกศพระราหู แล้วก็พระมารดาแห่งบนดวงดาวจะเป็นองค์ด้านบนสุด วันชิวเก้านะครับวันกินเจวันที่เก้าจะถือว่าเป็นวันเกิดของพระมารดาแห่งดวงดาวเต่าเล่าห่วงกุงนะครับ เป็นวันที่เรียกว่าคนจีนจะต้องขอพรเพื่อความเจริญก้าวหน้าความสิริมงคลทั้งหลาย ให้ตัวเองก้าวพ้น จากปีที่ผ่านมาสู่ปีใหม่ที่กำลังจะก้าวเข้ามาหาเราได้อย่างมั่นคงสืบไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นองค์เต่าเล่างงกุงนะครับที่เป็นเทพเจ้าแห่งการกินเจ ด้านหน้า ก็จะมีการถวายเครื่องเจเจฉ่ายห้าอย่างนะครับตามที่เราหาได้นะครับแต่จะต้องเป็นเจเท่านั้นนะครับเพราะว่าท่านเป็น โพธิสัตว์เป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระโพธิสัตว์ที่จะต้องถวายเครื่องสักการะที่เป็นของเจเท่านั้นตามวิถีของเจนะครับ ส่วนองค์ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับที่กล้องซูมเมื่อกี้นี้คือเจ้าแม่จูแซเนียเจ้าแม่จูแซเนียเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าบางคนเขามีความเชื่อว่าเป็นภาคหนึ่งของพระโพธิสัตว์กวนอิม แต่นัยยะที่สำคัญที่สุดเจ้าแม่จูแซเนียเนี่ยจะเป็นผู้ที่เขียนบันทึกรายชื่อการเกิดของมนุษย์จะส่งมนุษย์ลงมาเกิดที่บ้านไหน เวลาไหน แล้วก็เป็นยังไงเจ้าแม่จูแซเนียจะเป็นผู้ที่ส่งเราลงมาเกิดแล้วก็เขียนชะตาชีวิตว่า ตัวเราต้องมาก่อกรรมอะไรบ้างหลังจากนี้เป็นต้นไปเมื่อลงมาเกิดในครอบครัวนี้แล้ว เพราะฉะนั้นคนจีนเขาเลยมีความเชื่อว่าจะต้องมาสักการะเจ้าแม่จูแซเนียเพื่อขอให้ได้บุตรชายคนจีนเขาเชื่อความเรื่องว่าจะต้องได้บุตรชายใช่ไหมแต่ถ้าได้บุตรสาวก็ขอให้เป็นบุตรสาวที่เสริมโชคเสริมลาภให้กับพ่อแม่ หรือเมื่อเราเกิดมาแล้ว ไม่สบายเคราะห์ไม่ดี ทำอะไรรู้สึกไม่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าคนจีนก็จะต้องมาไหว้ที่โรงเจมาไหว้เจ้าแม่จูแซเนียเพื่ออ้อนวอนขอให้ท่านเขียนดวงชะตาให้เราใหม่ลิขิตชะตาให้เราใหม่ ให้มีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับให้ดวงดีขึ้นให้ผ่านพ้นอุปสรรคมากขึ้นให้โรคภัยโรคร้ายไข้เจ็บได้หายได้อย่างน่าอัศจรรย์ เพราะฉะนั้นเป็นเจ้าแม่ที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์ที่คนมักจะลืมเลือนที่โรงเจทุกโรงเจมีเจ้าแม่จูแซเนียหรืออันเนี้ยเจ้าแม่กวนอิมนั่นเองเป็นเทวประธานด้านขวานะครับเดี๋ยวเราไปดูองค์ที่สำคัญที่สุดด้านซ้ายกันครับ ครับอย่างที่อาจารย์เอมี่บอกว่าองค์ที่สำคัญที่สุดในโรงเจเนี่ยขาดไม่ได้ทุกโรงเจต้องมีนั่นก็คือทีตีแปะบ้อหรือทีกงทีมาหรือที่เรียกว่าเทพฟ้าดินเจ้าแม่ธรณีเจ้าพ่อแห่งฟ้านั่นเองนะครับก็ถือว่าฟ้าดินเนี่ยเป็นสิ่งที่ประทานเป็นสิ่งที่ลิขิตเป็นสิ่งที่จะ บันทึกแล้วก็กำหนดวิถีชีวิตของบุคคลคนนั้นที่ลงมาจุติในโลกมนุษย์และทุกๆสรรพสัตว์ทุกๆมวลหมู่มนุษยชาติทุกๆความรู้สึกทุกๆธรรมชาติทุกอย่างขึ้นอยู่กับเทพฟ้าดินเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อย่างที่เราเคยดูหนังจีนไงฟ้าไม่ยุติธรรมฟ้าดินเห็นไหมอย่างงู้นอย่างนี้ นี่แหละครับคือทีกงทีมาที่เขาเรียกว่าฟ้ามีตาก็คือองค์นี้แหละสององค์นี้แหละจะมองดูเราอยู่ตลอดเวลาถ้าคนไทยเนี่ยเจ้าแม่ธรณีสี่บ่อนี้ก็คือเจ้าแม่ธรณีองค์เดียวกันนะครับแล้วก็คนจีนก็จะนึกถึงเทพแห่งฟ้า ฟ้าก็คือสิ่งที่ประทานมาให้เราเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คนจีนจะให้ความสำคัญกับโรงเจแล้วก็เทพแห่งฟ้าเจ้าแม่ผืนธรณีนะครับมากๆเพราะฉะนั้นแล้ว ใครที่ไม่ได้รับความยุติธรรมในชีวิต มีปัญหาเรื่องขึ้นลงขึ้นศาล หรือมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับชีวิตต้องขอองค์เทพฟ้าดิน ให้เปลี่ยนชะตาชีวิตเปิดชะตาชีวิตของคุณให้ดีรุ่งเรืองกลับไปมากๆขึ้นเดี๋ยวเราไปดูที่ถัดไปนะครับของโรงเจนี้มีอะไรบ้าง ครับองค์ที่จะต้องมีอยู่ทุกโรงเจนั่นก็คือนำซิงปักเต้านะครับเป็นองค์ที่สำคัญที่สุดในเทศกาลกินเจอีกองค์หนึ่งเช่นกันคู่หนึ่งต้องเรียกว่าคู่หนึ่ง เพราะว่านำซิงปักเต้าจะถือว่าเป็นเทพดาวเหนือแล้วก็ดาวใต้นะครับมีดาวทางด้านฟากเหนือแล้วด้านฟากใต้นำซิงแชกงเป็นเทพด้านเหนือนั่นก็คือองค์ที่ถือบัญชี ได้รับจากราชสารเบื้องบนมาแล้วว่าคนนี้จะจุติลงมาเป็นอะไรยังไง เวลาเราเคราะห์ไม่ดีต้องมาขอองค์หนำซิงให้เรามีชะตาชีวิตที่ดีขึ้นหรือใครเข้าโรงพยาบาลป่วยโคม่าต้องมาบอกหนำซิงก่อนนะครับขอให้การจุติเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งมีสุขภาพที่แข็งแรงอะไรก็ว่าไปนะครับเรามาที่องค์อ๋อยฮงซิงซือเนี่ย เป็นอาจารย์เซียนที่เก่งในเรื่องการรักษาโรคเขียนยันทั้งหลายนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าเป็นอาจารย์เซียนในศาสนาขงจื้อที่ มีอิทธิพลนะครับในความเชื่อเรื่องธรรมชาตินะครับขอพรจากท่านความคนจีนก็จะมีความเชื่อว่าสุขภาพแข็งแรงนะครับ ปราศจากอุบัติเหตุทั้งหลายนะครับแล้วก็เป็นบรมครูองค์หนึ่งที่เป็นเลิศในด้านการเขียนยันต์จีนนะครับ อ๋อยังฮงเซงซือนะครับคืออยากจะบอกว่าเป็นผู้ควบคุมดวงวิญญาณอะไรทั้งหมดน่ะให้ดวงวิญญาณที่ดีทิศทางที่ดีแล้วก็โรงเจ ที่จะต้องมีทุกโรงเจนั่นคือผู้กุ้ยฮุก ผู้กุ้ยฮุกคือพระสังกัจจายถามว่าทำไมจะต้องมีเพราะว่าโรงเจเนี่ย เป็นโรงเจที่มีเทพแห่งความเชื่อเรื่องสุขภาพเขาก็เลยต้องอัญเชิญองค์พระสังกัจจาย ผู้เป็นเลิศในด้านความแข็งแรงสมบูรณ์บริบูรณ์ทางด้านร่างกายจิตใจและก็โภคทรัพย์จะต้องไปวางไว้ในโรงเจด้วยเพื่อให้คนที่มากราบไหว้บูชาขอพรเนี่ยได้รับโภคทรัพย์ได้รับทรัพย์สินได้รับความมีสุขภาพดีกลับไปนะครับ ครับองค์นี้เนี่ยก็จะเรียกว่าองค์ปักเต้าแชกงปักเต้าแชกงเป็นเทพดาวใต้นะครับผู้ที่เรียกว่าดูตรวจเรื่องเคราะห์ ชะตาชีวิตของคนเราถ้าเวลาเราดวงไม่ดีเคราะห์ไม่ดีหรือการงานไม่ดีตัวเองรู้สึกเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าโดนคุณไสยอะไรมาเนี่ยคนจีนเขามีความเชื่อว่าเราจะต้องมาไหว้องค์ปักเต้าแชกง ให้เปลี่ยนดวงพลิกชะตาเราจากร้ายให้กลายเป็นดีนะครับแล้วองค์ปักเต้าแชกงเนี่ยก็จะช่วย เขียนบันทึกในมือท่านถือคัมภีร์ใช่ป่ะท่านก็จะบันทึก record นะครับว่าชะตาชีวิตเราเนี่ยตอนนี้เป็นอย่างนี้เนี่ยเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็องค์ที่สำคัญอีกองค์หนึ่งในโรงเจบ้วนชนตัวเนี่ยก็คือจะมีองค์หัวท้อเซียนซือนะครับเป็นเทพหมอยาเทพแห่งยารักษาโรคหรือหมอฮูโตองค์เดียวกับที่วัดเล่งเนยี่นะครับแล้วก็ที่นี่จะเป็นอีกหนึ่งที่ในศาลเจ้ากรุงเทพที่มีเซียมซีขอยานะคะ นอกจากวัดเล่งเนยี่แล้วว่าที่นี่จะมีเซียมซีกระบอกยาขอยาจะอยู่ด้านซ้ายนะครับอยู่ข้างๆนะครับพวกท้อเซียนซือเพื่อขอยาคนเป็นโรคร้ายโรคมะเร็งโรคอะไรอย่างเงี้ยคนรุ่นเก่าๆเนี่ยก็จะมาขอยาพวกท้อเซียนซือพอเวลาเราเขย่าติ้วขอยาได้แล้วเนี่ย ก็จะต้องโยนปวยโยนปวยเพื่อถามว่ายาตัวนี้ใช่ของเราไหมถ้าเซ้งปวยก็คือมีความอันหงายอันเนี่ยแสดงว่าอันนี้เป็นของเราเราก็จะต้องไปซื้อยาแล้วก็เอายานั้นอ่ะกลับมาไหว้ท่านแล้วก็ เอาไปทานเขาก็มีความเชื่อว่าจะทำให้หายจากโรคร้ายที่เป็นอยู่ องค์นี้ก็จะเป็นองค์ที่เก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์นะครับอีกองค์หนึ่งที่ไม่แพ้ที่อื่นเลยก็ใครเจ็บไข้ได้ป่วยก็ให้ลองมาขอท่านแล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังมีอยู่จริง ด้านนอกศาลโรงเจบ้วนชุนตัวเนี่ยก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกสามชุดนะครับที่สำคัญนั่นคือเสียอึ้งกงเจ้าพ่อหลักเมืองเมื่อเรามากินเจเนี่ยเขาก็มีความเชื่อว่าจะต้องมาขอพรจากเจ้าพ่อหลักเมืองเพื่อให้ดวงชะตาชีวิตเราเนี่ยดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้สิ่งดีๆจากชีวิตร้ายก็ขอให้กลายเป็นดียิ่งขึ้นไปเสียงกงเจ้าพ่อหลักเมืองก็จะ บันทึกข้อความทั้งหลายแหละว่าตัวเรามีเป็นอะไรยังไงแล้วก็ให้ได้สิ่งดีๆกลับไป และนี้แน่นอนครับองค์นี้จะเป็นองค์เทพแห่งโชคลาภไฉสิงเอียะนะครับ ซึ่ง เป็นความเชื่อพื้นฐานของมนุษย์ว่าเมื่อสุขภาพดีแข็งแรงโชคลาภก็ต้องมีมาเพราะฉะนั้นแล้วเป็นเทพนำโชคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกศาลเจ้าก็ต้องมีเทพไฉสิงเอียะกง อันนี้เป็นองค์ไม้เก่าแก่โบราณมากๆนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าองค์สุดท้ายอันนี้เป็นองค์ฮกเต็กเหล่าเอียะก็คือองค์แป๊ะกงแป๊ะมาเทพเจ้าที่ดูแลผืนพิภพนะครับก็คือพระภูมิเจ้าที่ก็จะมีทุกโรงเจเวลาเรามากินเจเนี่ยเจ้าพ่อแป๊ะกงแป๊ะมาก็จะจดบัญชีเราว่าเรามากินเจนะแล้วก็เอาไปบอกเสี่ยงกงแล้วก็รายงานต่อเบื้องบนต่อไปว่าปีนี้เราได้มาถือศีลกินเจณบริเวณนี้เราก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความสุขตลอดไปนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นของที่จะต้องมีในวันเชิญเจ้านะครับ ในวันที่จะต้องเชิญกิวฮุกเจ้าเข้าศาลเจ้าก็จะมีม้าเจ้านะครับ ในนี้ก็จะมีเงงเตียแล้วก็จะมีรายชื่อคนที่กินเจคนที่ทำบุญ แล้วก็ส่งสารบอกเทพเจ้าว่าศาลเจ้าเราเนี่ยพร้อมที่จะอัญเชิญท่านมาประทับตลอดเก้าวันแล้ว เราก็จะต้องเอาม้าเนี่ยขึ้นไปบอกเจ้า แล้วก็จะมีเงินทองตามไปด้วยเพื่ออัญเชิญเจ้าเนี่ยลงมาที่โรงเจบ้วนชุนตัวนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่ง พิธีที่สำคัญสำหรับการเชิญเจ้าครับ เจอิ้วคุกเข่าค่ะเจอิ้วคุกเข่านะคะ เดี๋ยวแกเจ้านะคะเจอิ้วคุกเข่า เจอิ้วคุกเข่านะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเอวทุกคนปุ๋ยหล่อนะครับ เป็นปวกกวยนะครับเชิญหุกโจ้นะครับแต่เต้งก็เตรียมตัวได้นะครับ แล้วเซ็งกวยก็ คนลงยิ้วก็เชิญเลยครับ
เซ็งป่วย
ฮัลโหลฮัลโหลแปดเต้งนะครับเต้งกวยนะครับ อ่าหกโจ้มาแล้วนะครับทุกท่านนะครับเต้งกวยนะครับ 东京有
ครับตอนนี้นะครับเป็นจุดสุดท้ายของโรงเจบ้วนชุนตัว ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเจบ้วนชุนตัวนั่นก็คือไซเอียะนะครับ หรือเจ้าพ่อสิงโตนะครับ เจ้าพ่อสิงโตเนี่ยเป็นของศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเจนี้มีอายุเป็นราวนับร้อยปี แล้วก็อยากจะบอกว่าที่นี่เนี่ยคนมักจะมาขอเรื่องการสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งว่าที่ราชการการค้าการเงินได้ทุกอย่างนะครับ ตอนนี้อาจารย์เอมี่อยู่กับท่านประธานศาลเจ้านะครับ
ค่ะ
บนชุนตัวนะครับนะอาจารย์เต้แนะนำตัวหน่อย
ค่ะเจ๊หวานค่ะดูแลแทน มีค่ะสามีเสียไปแล้ว
ค่ะ
เจ๊ก็เลยมาดูแลบริหารอ่าศาลเจ้านี่ก็เจ๊เข้ามานี่ก็ประมาณเจ็ดแปดปีแล้วลูกประมาณนั้นแต่แฟนเนี่ยบริหารมาประมาณสี่สิบ
โอ้นานแล้วเนาะ
ค่ะต่อจากอากงลูก
แล้วก็อยากจะถามเจ้ว่าทำไมถึงมีแรงบันดาลใจในการสืบทอดรุ่นต่อรุ่น
เพราะว่า คือยังไงอ่ะทางป๊าป๊าเนี่ยป๊าป๊าเคยบอกเจ๊นะคะว่า อ่าเรื่องส่วนตัวของเราเนี่ยเป็นรองทุกอย่างต้องเจ้ามาก่อนค่ะต้องคำว่าศาลเจ้าเป็นอันดับแรก ก็เลยต้องสืบทอดจากอากงตั้งแต่ยังเป็นศาลเจ้าเล็กๆอยู่ก็อากงก็พัฒนามาป๊าป๊าก็พัฒนามาเรื่อยๆค่ะจากอากงพัฒนามาเรื่อยๆก็มีความตั้งใจของแกทุกอย่างเพื่อโจ้ เพื่อโจ้ทั้งหมดค่ะ
โรงเจนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยได้ข่าวว่ามีมาตรการในการรองรับเรื่องโควิดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ลูก
แล้วก็การรองรับเรื่องมาตรการโควิดเนี่ยคือเวลาที่จะมาดูงิ้วเนี่ยจำกัดคนตามมา
ประมาณอ่าดูได้ประมาณยี่สิบห้าคนค่ะเราจัดโต๊ะประมาณยี่สิบห้าคนให้ให้นั่งดูงิ้วนะคะประมาณยี่สิบห้าคน
ค่ะ ก็ดีนะถือว่าเป็นโรงเจที่เก่าแก่ที่สุดโรงเจหนึ่งในกรุงเทพนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็อยากให้เจเนี่ยช่วยบอกประชาชนคนที่ศรัทธาไหว้พระไหว้เจ้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ว่าโรงเจเป็นยังไงอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโรงเจนี่จะอยู่ที่อ่าแยกโคโลนะคะตรงอ่าปอ่าริมสะพานกรุงเทพ
อ่า
อ่าเรากลับรถใต้สะพานค่ะแล้วก็จะเจอศาลเจ้า
อ่า
ใหญ่เลยเวลากินเจเนี่ยจะใหญ่ที่สุดอะค่ะคือจะ คนฝั่งทนอะทั้งหมดอะจะมาตรงนี้เออ
โรงเจนี้นะท่านผู้ชมคืออยากจะบอกว่าอาหารมีตลอดทั้งวันไม่ได้มี
ค่ะใช่เราเลี้ยงตั้งแต่หกโมงเช้ายันสองทุ่มค่ะ
ไม่มีเป็นมื้อเหมือนที่อื่นนะ
ไม่มีค่ะเราเลี้ยงตลอดทั้งวันค่ะ
ที่นี่เลี้ยงตลอดทั้งวัน คนอยู่แถวนี้เนี่ยเรียกว่าไม่ต้องหุงข้าวเลยมากินข้าวโรงเจ
เช้ายันเย็น เช้ายันเย็น
เจ้าเลี้ยงคนนะตลอดเก้าวัน
เจ้าเลี้ยงคนค่ะแล้วก็จะมีอ่าเสี่ยอิ่วมาช่วยค่ะผู้มีจิตศรัทธาเขาก็จะมาช่วยเลี้ยงด้วยนะคะช่วยกับศาลเจ้าเลี้ยง
นะคะ
เทศกาลก็เรียกเทศกาลบุญเอ่อมีแต่ให้กับรับ
ค่ะ แล้วก็งานปีเนี่ยมีเฉพาะกินเจหรือว่ายังไงคะ
ใช่ใช่มีสิบวันเนี่ยใหญ่ที่สุดแล้วลูกนอกจากนั้นก็ไหว้ตามปกติลูกไม่มีอะไรมาสักการะได้ทุกวันลูกเปิดทุกวันค่ะ
ค่ะ เห็นไหมเปิดทุกวันนะคะ
เปิดทุกวันนะคะหลังจากเทศกาลกินเจเราก็เปิดทุกวันค่ะเปิดให้มาสักการะกิ่วว่าหุ่นโจ้สัตว์บอสเรามีโอ้โหโจ้เจ้า
เยอะมาก
เยอะมากค่ะแต่เนี่ยนี้มาขอลูกขอความรักค่ะได้ขอลูกขอหมดค่ะได้ทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ เห็นไหม เห็นไหม โรงเจนี้เห็นไหมไม่ธรรมดาเหมือนที่อื่นดูแต่นี้เห็นไหม
ค่ะแล้วก็อย่างอ่าเนี่ยอย่างสิงเนี่ยเราจะเอาออกตอนคิวเก้า
อ่ะ
เฉพาะเทศกาลกินเจนะลูกถึงจะออกให้ไปปิดทองสักการะนะคะครั้งเดียวหนึ่งปีเราจะให้ออก อ่าเขาเรียกว่าอ่าเชิญอัญเชิญท่านค่ะอัญเชิญท่านออกไปข้างนอกให้ปิดทองให้เจ๊อิ่วได้ปิดทองให้ผู้มีจิตศรัทธาได้ปิดทองแล้วมาขอพรจากท่านค่ะอ่าขอยศขอตำแหน่งค่ะตรงนี้ค่ะ
มาขอน้ำ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าท่านเป็นศีล
บอกแล้วนะ
เรื่องแล้วก็ป้องกันอุบัติเหตุได้ดีมากที่สุดอ่าเรื่องตรงนี้เลยลูกอยู่ติดตัวเนี่ย รับรองลูกรับรองความปลอดภัย
เห็นไหม
อ่า
ของดีๆ
ค่ะ
ที่โรงเจบ้วนชุนตี
แล้วปีละครั้งเองนะลูกให้ออกไปแล้วปี
ปีละครั้งด้วยนะ
เฉพาะกินเจนะลูกเฉพาะชิวเก้าวันเดียวค่ะเราจะออกมาเราจะออกวันตอนเย็นๆชิวหกแล้วก็จะ
เจ๊อิ้วนะครับ
ตอนเย็นๆชิวเก้าเราก็จะเจอท่านแล้วก็จะพันผ้าไว้ตลอดแล้วเรามีผ้าแดง
ฮัลโหล เจ๊อิ้วครับ
มีผ้าแดง
เอาเป็นว่านะ
เออผ้าแดงเราจะเอาเอาพันทุกปีแหละจะมีผ้าแดงพันท่านตอนที่เทศกาลกินเจ
เราก็จะเอาผ้าแดงเนี่ยมาคล้องข้อมือนะ
จ้า จ้ามาแจกก็เจอิ่วนะคะเอาไว้ป้องกันภัยเอาไว้ให้มัดให้เด็กอ่าเวลาเด็ก
อ่ะ
เจ๊อิ้วครับทุกท่านนะครับอย่านั่งกันชิดไปนะครับโรคโค
ไปไหนไปป้องกันอุบัติเหตุทั้งหมดอะลูกป้องกันทุกอย่าง
เอาเป็นว่า
วิดยังไม่หายนะครับ
ใครอยากรู้ว่าโรงเจบ้วนชุนตัวมีอะไรดี
แล้วก็ยกกาดให้สูงนั่งให้ห่างหน่อยนะครับช่วยตัวเองนะครับระวังตัวเองนะครับทุกท่านนะครับ
คุณต้องมาโรงเจบ้วนชุนตัวมาสักการะมาขอพร
มาเจอหุกโจ้นะครับ
คุณจะรู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังมีอยู่จริงนะครับเอาแล้วนะครับวันนี้กูรูเอมี่ชาแนลเรียกว่า
หุกโจ้ระวังปกปักรักษาให้ทุกท่านไม่เป็นอะไรจากโควิดนะครับหายโรคหายภัยนะครับให้ได้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
เสนอเรื่องโรงเจ ในคลิปแรกเนี่ยก็เรียกว่ามันหยดละ
นั่งกันห่างนิดนึงนะครับเจ๊
เดี๋ยวไปตามคลิปต่อไปว่าเราจะไปไหนกันนะครับ
รบกวนด้วยนั่งกันห่างนิดนึงนะครับการจะ